ฟังอื่นนะ มันมีปลาอย่างเงี้ยเนี่ย มันคืออะไรไปหากันเลยวะ มันคืออะไรไปหากันเลยวะ
มันไหลลงไป การ ไหนคะ ไปลูก ไปยัง ไหน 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 โชว์สิ หันมาหาแม่สิ เทมทำอะไร นั่งไหนครับ เทมทำอะไรครับ นั่งครับ
อันนี้ก็เหมือนกันแดดครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านยายครับ
โอ้ บ้านยายน่าอยู่ไหมครับ
น่าอยู่
น่าอยู่ อ้าว ยก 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 ปลาดุกไซส์จิ๋วแล้ว พูดกัน
ไซส์ใหญ่ไม่มา ไซส์จิ๋วมา
เทม เดี๋ยว บ่พอมันก็สิไปถอดเกล็ดออกเองมันดอก รับรองว่ามันบ่กินดอก โอ้ย บ่เฮ็ดดอก แม่นหยังลูก เฮ็ดหยัง ผู้การทำอะไร <laughs> เต็ม ที่ร้านเฮ็ดหยัง
นี่หยัง หยังมึงตีหัวดิ
น้ำเปล่า แม่โดนปลาช่อนมานี่แม่ บอก ไหน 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 เงียบความแต่ โอ้
เนี่ยเด็กตกปลาครับ
ได้ครับ ได้ครับ อุ้ย
ปลาช่อนตัวใหญ่เลย
นี่ นี่ นี่
ปลาเพียงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
มึงไม่เบ็ดลงไปเลยอ่ะ
อ๋อ
มึงอยากบอกตัวไหนครับ นี่เด็กตกปลาครับ นี่ เหยื่อปลาช่อน
เอาไว้ เอาไป เอาไว้
อ๋อ หันมา
เออ ไป ไป เออ โอ้ ตอนนี้ ย่างไปดีๆ โอ้ย ตาย หิวมันขึ้นนะลูก หิวเอ็นมัน เออ ไป เออ นั่นแหละ อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย ไป ไปได้ปะ ไม่ย่างถึงมาปากไป ไป เซียนรันมาแล้ว
เนี่ยบอกได้เลยเนี่ย ได้เลย เนี่ยบอก โอ้ สุดยอดเลย เนี่ยบอกพี่เนี่ย เออ
ยกขึ้น
ห้ามกัด ฉันตัวสวยๆ ไป
ปลดยังไงรู้ มาทำท้องเจ้าเปล่าๆ เฮ็ดหยังกันลูก
จรวด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ บ้านยายครับ บ้านสวนนะครับ โอ้โห
กระโดดไปกระโดดก่อนนะครับ
ครับผม
นี่ครับ
อ้าว
ตกเบิด นั่นมีเจ็ดอันด้วยแม่ ครบเจ็ดอันบ่แม่นับอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด อ้าว
เจ็ด โอเค กี่ลง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งบอก
ผู้การ
มาเลย
เอ๋
เดี๋ยวพี่ขอ
อันนี้เราอยากได้ ใช่ บ๊ายบาย ผู้การอร่อยไหม น้ำแซ่บไหม
เฮ้ยไม่อยากเอาเขาตรงนี้อ่ะ
อืม
มันอย่างมันไม่กินจับไปดู
โอ้ยอยากกินเบิดก็กินเลย
โอ้เปลี่ยนคู่
แดดก็แดด
ได้กี่แต้มพี่พึ่งได้กี่แต้มได้สองได้กี่แต้มสี่โอ้โหสุดยอดเลย
รวมกันก่อน
โอเค
ผู้ใดปลดมาเนี่ย ผู้ใดปลดมาเนี่ยไปก่อนเด้อ
รอบนั้นให้มาตกรอบแรก รอบนั้นฟ้องง่ายกว่าหน่อย
ให้ยังลูกโอ้ยหอนแดด
นี่หมดเอาไว้ตรงนี้
ครับ